เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา
เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า เอ่อ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งที่เก่งมาก เก่งแบบทิ้งห่างคนอื่นไปไกลเลย จนผู้จัดงานต้องตัดสินใจเปลี่ยนกติกาของเกมทั้งหมด
อืม
ไม่ใช่เพื่อจะลงโทษคนเก่งนะครับ แต่เพื่อจะรักษาการแข่งขันนั้นเอาไว้ ให้มันยังสนุกอยู่ นี่คือประเด็นที่เราจะมาขุดคุยกันวันนี้เลยครับ กับการตัดสินใจครั้งสำคัญของเวทีคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ประกาศแยกสาขา
ค่ะ การแยกสาขา
ใช่ครับ แยกรางวัลลูกทุ่งยอดนิยม ออกจากหมอลำยอดนิยม ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สะเทือนวงการพอสมควรเลย ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากการวิเคราะห์ของคมชัดลึกแยกสาขานะครับคำถามสำคัญก็คือ เบื้องหลังการตัดสินใจที่ดูเผินๆ เหมือนแค่การปรับหมวดหมู่เนี่ย มันมีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มองเผินๆ เหมือนเป็นแค่เรื่องเทคนิคการจัดรางวัล แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป การเจาะลึกของเราวันนี้คือการพยายามทำความเข้าใจวิธีคิดเบื้องหลังการออกแบบสนามแข่งขันใหม่ทั้งหมดเลย มันไปไกลกว่าเรื่องถ้วยรางวัลแล้วค่ะ แต่มันคือเรื่องของพลังแฟนคลับ คือความตื่นเต้นของการแข่งขันที่อาจจะหายไป และที่สำคัญที่สุดคือการพยายามรักษาสมดุลของระบบนิเวศวงการเพลงทั้งระบบเอาไว้เลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ คือเพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมคมชัดลึกถึงตัดสินใจแบบนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นก่อนหน้า
อืม
นั่นก็คือกรณีศึกษาจากเวทีไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในบทวิเคราะห์เนี่ยนะครับ เขาให้ตัวเลขที่ผมต้องใช้คำว่าน่าตกใจมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ในเวทีนั้นที่เขายังรวมรางวัลลูกทุ่งกับหมอลำไว้ในสาขาเดียวกัน ผลปรากฏว่า ต้นข้าวสุปรียากวาดคะแนนโหวตไปแบบถล่มทลายถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าศิลปินลูกทุ่งและหมอลำที่เหลือทั้งหมดในสาขานั้น รวมพลังกันแล้วได้คะแนนแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
โห
คือตัวเลขนี้มันน่าทึ่งมากนะ แต่ในอีกมุมหนึ่ง เอ่อ มันก็คือพลังของแฟนคลับที่โหวตให้ศิลปินที่เขารักใช่ไหมล่ะครับ มันผิดตรงไหนที่แฟนคลับจะทุ่มเทขนาดนี้
คำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะ และเป็นหัวใจของเรื่องเลย คือมันไม่ผิดเลยแม้แต่น้อยค่ะ การที่แฟนคลับจะทุ่มเทให้ศิลปินที่รักเนี่ย มันคือสิ่งที่สวยงาม แต่ในมุมของผู้จัดการแข่งขัน ตัวเลข แปดสิบเจ็ด ต่อ สิบสอง มันไม่ใช่แค่ตัวเลขแสดงความนิยม แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยดังลั่นเลยว่า ดุลการแข่งขันได้พังทลายลงแล้ว
อ๋อ สัญญาณเตือนภัย
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเป็นฟุตบอลลีก แล้วมีทีมหนึ่งที่ชนะทุกนัดด้วยสกอร์ สิบ ต่อ ศูนย์ พอผ่านไปครึ่งฤดูกาล คนดูก็คงเริ่มเบื่อแล้วใช่ไหมคะ
ก็คงเบื่อครับ เพราะรู้ผลอยู่แล้ว
ว่าสู้ไปก็ไม่มีทางชนะอยู่ดี
เข้าใจเลยครับ พอผลมันชัดเจนเกินไปความสนุกก็หายไปทันที มันไม่ใช่การแข่งขันแล้ว แต่มันเหมือนเป็นพิธีมอบรางวัลที่รู้ผลล่วงหน้า
ถูกต้องค่ะ ซึ่งถ้าคมชัดลึกอวอร์ดไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้สาขานี้ยังรวมกันอยู่ ก็แทบจะการันตีได้เลยว่าจะเกิดภาพเดียวกันนี้ซ้ำรอยแน่นอน แล้วในระยะยาวมันจะส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือและคุณค่าของตัวรางวัลเองด้วยซ้ำไปค่ะ
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลย ในบทวิเคราะห์เขาเลยใช้การเปรียบเทียบที่ผมว่ามันยอดเยี่ยมมาก เขาบอกว่ามันเหมือนกับการจัดรุ่นมวยใหม่
อืม จัดรุ่นมวยใหม่
ใช่ครับ คือพอมียอดมวยคนหนึ่งที่เก่งเกินไป เป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทที่หาคู่ชกที่สมน้ำสมเนื้อไม่ได้แล้ว สิ่งที่โปรโมเตอร์ทำก็คือการสร้างเวทีรุ่นอื่นขึ้นมา เพื่อให้มวยรุ่นรองๆที่ก็เก่งเหมือนกัน ได้มีโอกาสขึ้นชิงแชมป์กันบ้าง
ค่ะ ให้ทุกคนมีโอกาส
ใช่ครับ ทุกคนจะได้มีเป้าหมาย มีพื้นที่ให้เติบโต ไม่ใช่รอคอยความพ่ายแพ้ในสนามที่ตัวเองไม่มีทางชนะ
การเปรียบเทียบนั้นแม่นยำมากค่ะ และมันตอกย้ำแก่นของเรื่องนี้ว่า การแยกสาขาไม่ใช่การกีดกันคนเก่ง แต่คือการเปิดพื้นที่ให้คนอื่นอย่างเป็นธรรม ในสภาวะที่มันไม่ปกติ คือมีศิลปินระดับที่อาจจะเรียกว่าเป็นแชมป์ไร้คู่ต่อสู้อยู่ในสนาม
อืม
ถ้าปล่อยให้ทุกคนอยู่ในสนามเดียวกันต่อไป ศิลปินสายอื่น แม้จะเก่งกาจมีผลงานดีเยี่ยม มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นของตัวเอง ก็แทบจะไม่มีวันได้สัมผัสถ้วยรางวัลเลยค่ะ
แสดงว่านี่มันไม่ใช่แค่เรื่องการจัดรางวัลแล้ว แต่มันลามไปถึงเรื่องปรัชญาการจัดการการแข่งขันเลยนะครับ ว่าเราจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกลไกธรรมชาติ แม้ว่ามันจะนำไปสู่การผูกขาด หรือเราควรจะเข้าไปจัดระเบียบเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมโดยรวม
อ้าง ไม่ได้มาจากอารมณ์ความรู้สึกหรือการเมืองในวงการเพลงใด ๆ ทั้งสิ้น แต่มันคือการบริหารจัดการเพื่อให้การแข่งขันยังคงมีชีวิต ยังคงมีความหมายสำหรับศิลปินทุกคนที่เข้าร่วม และยังคงน่าตื่นเต้นสำหรับผู้ชมทุกคนที่ติดตาม
แต่เรื่องนี้มันมีจุดพลิกผันที่ผมว่าพีคมากนะครับ คือถ้าเรามองย้อนกลับไปตอนที่เวทีไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า เริ่มเปิดโหวตใหม่ๆ บรรยากาศตอนนั้นมันคนละเรื่องกับผลลัพธ์ที่ออกมาเลยนะ
ค่ะ
ผมจำได้ว่าในโซเชียลนี่เถียงกันฝุ่นตลบเลยนะ และกลุ่มคนที่กังวลที่สุดว่าต้นข้าวสุปรียาจะสู้ไม่ได้ กลับกลายเป็นแฟนคลับของเธอเอง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ย้อนแย้งและน่าประหลาดใจมากในตอนนั้น
ย้อนแย้งสุดๆเลยครับ คือตรรกะของแฟนคลับในตอนนั้นก็เข้าใจได้นะ เขากังวลเพราะว่าต้นข้าวเป็นศิลปินสายลูกทุ่งพันธุ์แท้
อืม
ซึ่งในประวัติศาสตร์การแข่งขันที่ผ่านๆมา ไม่เคยต้องลงแข่งในสนามที่รวมกับสายหมอลำมาก่อนเลย แล้วภาพจำของทุกคนในวงการก็คือ ฐานแฟนคลับของศิลปินหมอลำนั้น ใหญ่มาก แข็งแกร่งมาก
ค่ะ เป็นที่รู้กัน
ใช่ครับ มีความเป็นปึกแผ่นสูงมาก พวกเขาเลยกลัวว่าจะเสียเปรียบ กลัวพลังโหวตจะสู้ไม่ได้ ตอนนั้นมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ ไม่มีข้อมูลในอดีต ไม่มีสถิติอะไรมาอ้างอิงได้เลย
สิ่งนี้มันสะท้อนให้เห็นความแตกต่างอย่างมหาศาลระหว่าง การรับรู้หรือภาพจำเดิมๆของคน กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสนามแข่งขันจริงค่ะ ในตอนแรกทุกฝ่าย เลยไม่ใช่แค่แฟนคลับ แม้แต่คนในวงการเองก็ยังประเมินสถานการณ์จากภาพจำเก่าๆ
ว่าพลังของหมอลำน่าจะเหนือกว่า
ใช่ค่ะ ว่าพลังของฐานแฟนคลับหมอลำนั้นน่าจะเหนือกว่า แต่พอการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นแหละค่ะ ตัวเลขที่ปรากฏขึ้นรายวัน มันคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด และมันหักปากกาเซียนทุกสำนักเลย
ตอนนั้นผมนั่งดูตัวเลขยังไม่อยากจะเชื่อสายการตัวเองเลย
มันคือปรากฏการณ์จริง ๆ ค่ะ ผลที่ออกมาคือต้นข้าวสุปรียา ไม่ได้แค่ไม่แพ้ ไม่ใช่แค่ แต่เธอกลับนำขาดลอยแบบม้วนเดียวจบ อย่างที่สถิติ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้ยืนยันในตอนท้าย
ม้วนเดียวจบเลย
ใหม่ของการแข่งขันไปเลย ถ้าจะเปรียบให้เห็นภาพนะคะ ตอนแรกทุกคนคิดว่านี่คือมวยถูกคู่ อาจจะแลกหมัดกันสนุก แต่ผลที่ออกมาคือ มันเหมือนเอาแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทไปชกกับรุ่นฟลายเวทเลยค่ะ มันคนละชั้นกันโดยสิ้นเชิง
เหนือความคาดหมายของทุกคนจริง ๆ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือพลังของเธอไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสาขานี้สาขาเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคืออีกจุดที่ตอกย้ำว่านี่ไม่ใช่เรื่องฟลุก จากข้อมูลการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง สาขาของไทยรัฐอวอร์ดในครั้งนั้น ต้นข้าวสุปรียาติดท็อป สาม ของศิลปินที่มีคะแนนโหวตสูงสุดของประเทศ
Top สาม ของประเทศเลย
ใช่ค่ะ และเป็นอันดับ สอง ของคะแนนรวมทั้งประเทศด้วยซ้ำ แพ้แค่อันดับหนึ่งไปแบบเฉียดฉิว ซึ่งมันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังความนิยมในระดับมหาศาลที่อยู่นอกเหนือการคาดการณ์ของทุกคนโดยสิ้นเชิงจริง ๆ
และในบทวิเคราะห์ยังชี้ประเด็นที่ลึกลงไปอีกเรื่องคุณภาพของคะแนนด้วย อันนี้ผมว่าน่าสนใจมาก มันหมายความว่ายังไงครับ
ค่ะ ประเด็นนี้มันทำให้เราเห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือในวงการจะมีการพูดคุยและประเมินกันว่า คะแนนโหวตมันมาจากหลายแหล่ง แต่ถ้าเราลองนับเฉพาะคะแนนที่มาจากพลังศรัทธาจริงของแฟนคลับ
พลังศรัทธาจริง
ใช่ค่ะ ที่เป็นการโหวตด้วยใจรักและทุ่มเทจริง ๆ โดยพยายามตัดปัจจัยเสริมอื่น ๆ ออกไป เช่น การใช้ทุนทรัพย์จำนวนมหาศาลเพื่อซื้อคะแนน หรือระบบบางอย่างที่อาจจะเอื้อประโยชน์ให้ศิลปินบางกลุ่มมากกว่า มีการประเมินกันอย่างกว้างขวางว่า หากวัดกันที่พลังศรัทธาเพียวๆแล้วแล้วก็ มีแนวโน้มสูงมากว่าต้นข้าวอาจจะเป็นอันดับหนึ่งโดยสมบูรณ์ของประเทศด้วยซ้ำไปค่ะ
โห ฟังแล้วขนลุกเลยนะเนี่ย คือแปลว่า ความเป็นจริงมันอาจจะยิ่งกว่าตัวเลข แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เราเห็นกันเสียอีก
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ และข้อมูลเชิงลึกนี้เองที่ยิ่งตอกย้ำกลับไปที่การตัดสินใจของคมชัดลึกอวอร์ด มันทำให้ทีมงานเห็นภาพชัดเจนเลยว่า ปัญหาที่ทำให้การแข่งขันไม่สมดุลนั้น มันไม่ได้อยู่ที่การจัดสาขาว่ารวมหรือแยก แต่มันอยู่ที่ความเหนือชั้นของฐานความนิยมของศิลปินคนหนึ่งโดยเฉพาะ
อืม
ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่ทรงพลังเกินกว่าที่โครงสร้างเดิมจะรับไหว ดังนั้นการตัดสินใจแยกสาขาของคมชัดลึกอวอร์ดจึงมีน้ำหนักและมีความสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นไปอีก ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่การปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริงที่เปลี่ยนไปแล้ว
พอฟังแบบนี้แล้ว จิ๊กซอว์ทุกชิ้นมันต่อกันเป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยนะ การตัดสินใจของทีมคมชัดลึกอวอร์ดไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่มันคือการวางหมากที่มองการไกลมากๆ โดยใช้ข้อมูลจริงจากสนามอื่นมาวิเคราะห์
ถูกต้องที่สุดค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา จะเห็นภาพเลยว่ามันคือการอ่านเกมล่วงหน้าอย่างเฉียบคม ทีมงานคมชัดลึกเข้าใจพลวัตของแฟนคลับในยุคปัจจุบันเป็นอย่างดี
อืม
พวกเขาเห็นสภาพการแข่งขันจริงที่เกิดขึ้นจากกรณีศึกษาของไทยรัฐอวอร์ด แล้วเลือกที่จะไม่ฝืนธรรมชาติ แต่เลือกที่จะออกแบบสนามการแข่งขันขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีพื้นที่ยืนเป็นของตัวเองอย่างสมศักดิ์ศรี
แต่ผมขออนุญาตลองมองต่างมุมนิดนึงนะครับ ในฐานะตัวแทนของคนที่อาจจะสงสัย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คือถ้าเรามองจากมุมของคุณต้นข้าวสุปรียา หรือแฟนคลับของเขา การที่จู่ๆก็ถูกแยกออกไปแข่งเดี่ยวๆในสาขาของตัวเองแบบนี้ มันจะทำให้รู้สึกว่ารางวัลมันไม่ยิ่งใหญ่เท่าเดิมไหมครับ เหมือนกับว่าไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในสนามที่ใหญ่ที่สุดที่รวมทุกสุดยอดฝีมือเอาไว้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และเชื่อว่าเป็นสิ่งที่หลายคนคิดเหมือนกัน คือมันมองได้สองมุมจริง ๆ ค่ะ มุมหนึ่งก็อาจจะมองแบบนั้นได้ ว่ามันไม่ขลังเท่ากับการเป็นแชมป์เหนือแชมป์ในสาขารวม
ครับ
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งซึ่งคิดว่าทางผู้จัดน่าจะมองมุมนี้ คือการกระทำนี้มันไม่ใช่การลดทอนเกียรติยศ แต่เป็นการยกขึ้นหิ้งด้วยซ้ำไป
ยกขึ้นหิ้ง
ใช่ค่ะ มันคือการประกาศโดยนัยว่า ศิลปินคนนี้มีพลังความนิยมในระดับที่อยู่อีกขั้นหนึ่ง จนต้องมีการสร้างเวทีเฉพาะให้ เหมือนการสถาปนาให้เป็นมาตรฐานใหม่ของวงการไปแล้ว เธอไม่ได้เป็นแค่ผู้ชนะในสนามแข่ง แต่เธอได้กลายเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องมีการสร้างสนามแข่งใหม่ขึ้นมา ซึ่งในแง่หนึ่งมันคือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่กว่าการได้รับถ้วยรางวัลเสียอีกค่ะ
โอ้โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก คือแทนที่จะมองว่าถูกแยกออกมา กลับมองว่าถูกยกให้เป็นมาตรฐานที่คนอื่นต้องเทียบเคียงแทน
ใช่ค่ะ และผลลัพธ์สุดท้ายมันดีกับทุกฝ่ายจริง ๆ ลองไล่ดูนะคะหนึ่งคือฝั่งศิลปินลูกทุ่งด้วยกันเอง ก็ได้กลับมาแข่งขันกันอย่างเข้มข้น มีความหมาย มีโอกาสที่จะชนะอย่างแท้จริง
อือฮึ
สอง คือฝั่งศิลปินหมอลำ ก็ได้มีเวทีของตัวเองเพื่อแสดงพลังของฐานแฟนคลับอย่างเต็มที่ สาม คือตัวเวทีการประกวดเอง ก็กลับมามีรสชาติ มีความน่าลุ้น น่าติดตาม และมีคุณค่ามากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีศิลปินคนไหนถูกลดทอนศักดิ์ศรี ทุกคนได้แข่งขันในสนามที่ยุติธรรมและเหมาะสมกับตัวเอง
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็คือการที่คมชัดลึกอวอร์ดตัดสินใจแยกลูกทุ่งออกจากหมอลำ ไม่ใช่เพราะว่ามีใครอ่อนกว่าใครเลย แต่เป็นเพราะมีบางคนที่แข็งแกร่งเกินไป จนทำให้สนามแข่งขันเดิมนั้นไม่สมดุลอีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ และปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งนี้ มันก็ได้ทิ้งคำขานที่ใหญ่ขึ้นและน่าขบคิดไว้ให้เราเหมือนกัน คือเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งที่แข็งแกร่งจนแทบจะครองตลาดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในวงการรางวัลแบบนี้ วงการกีฬาหรือแม้กระทั่งในโลกธุรกิจ
อืม
หน้าที่ของผู้จัดหรือผู้ควบคุมกติกาคืออะไรกันแน่ คือการปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกลไกธรรมชาติ ปล่อยให้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดชนะไปเรื่อยๆ จนอาจจะไม่มีใครอยากลงแข่งด้วยอีกแล้ว หรือคือการต้องก้าวเข้ามาเป็นผู้จัดสวน คอยออกแบบสภาพแวดล้อมใหม่เพื่อให้การแข่งขันยังคงความหมาย และส่งเสริมให้ระบบนิเวศโดยรวมสามารถเติบโตต่อไปได้อย่างหลากหลายและยั่งยืน
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับ
ซึ่งการตัดสินใจของคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้ ก็ได้ให้คำตอบในแบบของพวกเขาแล้ว และมันก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจให้เราทุกคนได้คิดต่อค่ะ
สนุกมากขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋าอย่าลืมอย่าลืมนะคะไปโหวตไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วยถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆลาไปก่อนจ้า
นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟนเพลง